ปลาทองท่องนิยาย
บทที่สิบหก ลินเอ๋อเดี๋ยวพอพ่อเจ้ากลับมา เจ้าห้ามบอกเรื่องที่ปู่ตีแม่รองเจ้าเมื่อคืนกับพ่อเจ้าเด็ดขาด พ่อเจ้าจะโกรธปู่เอาได้ ท่านปู่ไม่ต้องห่วง หลินเอ๋อไม่บอกท่านพ่อหรอกเจ้าค่ะ หลินเอ๋อไม่ชอบท่านพ่อเสียหน่อย มอเสี่ยวม่อตอบพลางสยะยิ้ม ตายาเกลียดพ่อของนางตั้งแต่เด็กจนโต ซ้ำยามนี้เขาก็ดีกับนาง เชื่อว่าตายาไม่มีทางบอกโยกุ้ยแน่นอน เถียนหลี่เจิ้งคิดได้แบบนี้ก็เบาใจ เสียงกีบเท้าม้าดังขึ้น เถียนโหยกุ้ยดึงสายบังเหียนม้า เถียนหลี่เจิ้งไม่รู้ว่าทำไมเขาสะดุ้งโหยงขึ้นมา มอเสี่ยวม่อแอบขำ ท่านพ่อ วันนี้เถียนโหยกุ้ยไม่ได้ดื่มน้ำเมา กระโดดลงจากม้า หลังขี่ม้าไม่อย่างราบรื่นตลอดทางขณะที่จูงม้าเข้าลานบ้าน เห็นพ่อกำลังจูงมือต้ายาอย่างรักใคร่ก็ตกใจขึ้นมาทันที เถียนหลี่เจิ้งกินปูนร้อนท้อง จึงพูดตะกุกตะกักออกมาว่า โยโยโยกุ้ย เจ้ากลับมาแล้วหรือ มอเสี่ยวม่อรู้สึกได้ว่ามือของเถียนหลี่เจิ้งชื้นเหงื่อ หน่อยตะแกะ กลัวขึ้นมาแล้วหรือ มอเสี่ยวม่อสยะยิ้มชั่วร้าย ในใจไม่มีความเคารพพ่อลูกคู่นี้เลยสักนิด ไม่มีใครดีเลยสักคน เถียนโหยกุ้ยเห็นท่านพ่อและดูวิตกกังวล ไม่รู้มาจากสาเหตุใด ท่านพ่อ เป็นอะไรไปขอรับ เออเออข้าไม่เป็นไร แม่เจ้าปวดมือ ล้มนะสิ เถียนหลี่เจิ้งไม่รู้ทำไมตนจึงได้ว้าวุ่นใจปานนี้ ตายาไม่ได้หักหลังเขาเสียหน่อย แต่เขากลับลุกลี้ลุกลนขึ้นมาเสียอย่างนั้น หนักแน่นเข้าไว้ เถียนหลี่เจิ้งยืดหลังตรง พูดกับเถียนโหยกุ้ย โยกุ้ย เจ้าผูกม้าเอาไว้ ไปดูแม่เจ้าหน่อย ช่วยเจียหลงพยุงแม่เจ้าไปกินมื้อเช้า สู่ฉินเตรียมเสร็จแล้ว รอให้เราไปนั่ง ข้ากับต้ายาไปก่อน อ๋อ วันนี้ไม่รู้ท่านพ่อเป็นอะไรพิลึกพิกล เขาเพิ่งออกไปได้วันเดียว ใหญ่ท่านพ่อจึงดีกับต้ายาเช่นนี้ ซ้ำยังมีนางแพทย์สยาคนนั้นอีก ท่านพ่อเรียกนางว่าสู้ฉินหรือ เถียนโหยกุ้ยจุงม้าไปผูกเอาไว้หลังบ้าน เมื่อเขามาถึงห้องของแม่เขา หมอก็ทำแผลให้เรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ต้องระวังอย่าให้กระเทือนอีก มีเช่นนั้นด้วยอายุของเจ้าในตอนนี้ คงกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต หมอเขียนใบสั่งยา แล้วกำชับยายเฒ่าเถียน ข้ารู้แล้ว ขอบคุณท่านหมอ ใหญ่เท่าเถียนอึดอัดเจียนตายอยู่แล้ว นางแต่งเข้าสกุลเถียน นอกจากรองรับอารมณ์จากสามีแล้ว เคยเจ็บหนักแบบนี้เสียที่ไหน นางเด็กแพทย์สยาต่อไปในสกุลเถียน มีข้าต้องไม่มีเจ้า ท่านแม่ ท่านเป็นอะไรไปขอรับ บาดเจ็บได้เช่นไร เถียนโหยกุ้ยก้าวห้องเข้าไปดูอาการของแม่ของตน พลางเอ่ยถาม จะอะไรเสียอีกล่ะ นางเด็กนั่นตั้งตัวเป็นศัตรูกับข้าทุกทาง ทำร้ายข้าด้วยใหญ่เท่าเถียนไม่เห็นเถียนโหยกุ้ยก็ปาดน้ำตาร้องทุกข์ ท่านพ่อ เทียนหุยปีนลงจากตัวหยางเจียหลง กระโดดไปหาเทียนหยกกุ้ย ลูกรัก เทียนหยกกุ้ยโอบเทียนหุยเอาไว้ ทั้งกอดทั้งหอมเขา ทำไมเจ้ากลับมาจากบ้านอาจารย์เล่า อาจารย์ปล่อยเจ้ากลับมาแล้วหรือ ท่านแม่ไปรับข้ากลับมาขอรับ เทียนหุยพูดตอบ หยางเจียหลงรีบบอกเรื่องราวว่า อ๋อ ข้ากับท่านแม่ไม่เจอหุยเอ๋อนานแล้ว คิดถึงยิ่งนัก ข้าเลยไปรับเทียนหุยมาจากอาจารย์ อย่าให้เทียนหุยเสียการเรียน เทียนหยกกุ้ยพูด ไม่มีทางเจ้าค่ะ หุยเอ๋อตั้งใจเล่าเรียนมาก หยางเจียหลงยิ้มแย่ๆ ที่จริงยามที่นางไปรับเทียนหุย สีหน้าที่ไม่อยากให้เทียนหุยกลับไปเรียนอีก ของอาจารย์บาดลึกกลางใจนาง หุยเอ๋อไม่ตั้งใจเรียน ส่วนตนก็ถูกต้ายาจับได้ว่าคบชู้กับพ่อสามี นางอยู่ในสกุลเห็นอย่างต่ำต้อยไร้ค่า วันหน้าหากเรื่องแดงขึ้นมาสกุลเถียน ก็คงฆ่าปิดปากนาง เพื่อปกป้องเกียรติยศของสกุลเถียน ทันทีกลับมาจากราชการก็คงเหนื่อย กลับห้องไปล้างหน้าล้างตาค่อยกินข้าวเช้าและพักผ่อน ได้ เถียนโหยกุ้ยเมื่อเห็นเมียก็ลืมแม่ที่บาดเจ็บของเขาไปเสียแล้ว ขณะที่กำลังยกเท้าใหญ่เท่าเถียนก็โวยวายด้วยความโมโห ล้างหน้าล้างตาหรือกินข้าวอะไร ไม่เห็นหรือว่าแม่เจ้ากำลังเจ็บอยู่อีโหกุ้ยเจ้ากลับมา นอกจากในสายตาจะมีแค่เมียเจ้าแล้ว ยังมีแม่เจ้าคนนี้อยู่ไหม หยางเจียหลงคนนี้กล้าชักนำลูกชายต่อหน้านางแบบนี้ อ๋อท่านแม่ข้าลืมถามไปเสียสนิท ท่านบาดเจ็บได้เช่นไรขอรับ เถียนหยกุ้ยวางเทียนหุยลง แล้วเอ่ยถามอีกครั้ง เย่เท้าเถียนโกรธจนควันแทบออกจากหู นางมีลูกชายซื่อบื้อแบบนี้ตั้งแต่เมื่อใด ต้องให้นางพูดอีกกี่รอบว่าบาดเจ็บด้วยนางเด็กคนนั้น เทียนหุยกำลังจะอ้าปากพูด กลับถูกหยางเจียหลงห้ามเอาไว้ ท่านแม่เป็นอะไรไป เถียนหยกกุ้ยเห็นแม่กุมหัว เนื้อตัวสั่นเทา จึงถามยังเป็นห่วงว่า ท่านแม่ปวดหัวหรือ ไปให้พ้น ใหญ่เท่าเถียนคำลำลั่นสะเทือนแก้วหูของคนในห้องจนเวียนหัว หมอเขียนใบสั่งยาเสร็จก็ส่ายหน้าระอาบอกเถียนหยกกุ้ยว่า อาการแม่เจ้าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง กินยาไม่กี่ชุดก็หายแล้ว แต่ เดิมทีหมอต้องการทิ้งท้ายว่าให้ใจเย็นๆ ค่อยๆรักษาตัว แต่คิดดูแล้วก็ช่างมันเถิด จึงสะพายกล่องยา เดินออกจากห้องของยายเฒ่าเถียน เถียนหยกก็หยิบใบสั่งยาถามแม่ของเขาว่า ท่านแม่ ท่านเป็นอะไรกันแน่ ใครยั่วโมโหท่าน เจ้าว่าใคร ข้าบอกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือว่านางเด็กบ้านั่นทำร้ายข้า หูเจ้าไปไหนแล้ว มีไว้ประดับหรืออย่างไร ใหญ่เท่าเถียนหากไม่บาดเจ็บ ก็อยากจะทุบเถียนโหยกุ้ยจริงๆ ทำหูทวนลงกับคำพูดของนางเสียอย่างนั้น ตายานางทำร้ายท่านอีกแล้วหรือขอรับ แปลกจริงๆ ตายาอายุแค่สิบขวบ ผอมแห้งแรงน้อย จะทำให้แม่เขาบาดเจ็บได้เช่นไร โหยกุ้ยข้าจะบอกให้ว่าไม่ว่าอย่างไรก็เก็บนางเด็กนี้เอาไว้ไม่ได้ เจ้าต้องเอามันให้ตาย เจ้าได้ยินหรือไม่ ไม่เช่นนั้น มันต้องเอาแม่เจ้าถึงตายแน่ แต่ว่าท่านพ่อข้าตายาไม่ใช่เรื่องยาก แต่ยามที่เขากลับมาท่าทีของท่านพ่อที่มีต่อต้ายาเปลี่ยนไปยังเห็นได้ชัด ท่านพ่อเอ็นดูต้ายา เขากล้าฆ่านางเด็กคนนั้นเสียที่ไหนกัน พ่อเจ้า ใหญ่เท่าเถียนนึกได้ว่าสามีไม่ช่วยนาง กลับช่วยแม่ลูกแพทย์สยาคู่นั้นแทนก็ทุกระทมสามียังบอกว่าจะไล่นาง ทำไมนางจึงได้รันทดเพียงนี้ ปล่อยให้ไปสู่ฉิงกับลูกกดหัว ท่านพี่ไปเถิดเจ้าค่ะ หยางเจียหลงรีบลากเถียนโยกุ้ยออกจากห้องยายเท่าเถียน แผนการสู้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นางเองก็ต้องการช่วยท่านแม่จัดการต้ายาเหมือนกัน แต่นางเด็กต้ายาคนนั้นเจ้าเล่ห์ยิ่งนัก หากแตะต้องนางเกรงว่าเมื่อถึงยามนั้น คนที่ตายก่อนจะเป็นนาง อย่าไม่ในสกุลเถียน นางต่อกรกับใครไม่ได้เลย วันนี้หยางเจียหลงปฏิบัติเถียนโหยกุ้ยที่หลังหน้าหลังตาดีมากเป็นพิเศษ เถียนโหยกุ้ยชอบที่หยางเจียหลงคลอดลูกชายให้เขา เพื่อสืบสกุลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อเห็นหยางเจียหลงอ่อนโยนเช่นนี้ หากไม่ใช่ด้วยเทียนหุยอยู่ เขาอยากจะจัดการหยางเจียหลง แล้วก็กินมื้อเช้า เจ้าว่าทำไม ท่านพ่อข้าจึงได้ดีกับต้ายา วันที่ข้าไม่อยู่เกิดอะไรขึ้นที่บ้านใช่หรือไม่ เถียนโหยกุ้ยใช้ผ้าที่หยางเจียหลงยื่นให้ เช็ดหน้าพลางเอ่ยถาม ตายามีวาสนา ผูกมิตรกับคุณชายบ้านหวังจานซื่อ ท่านพ่อย่อมดีใจเป็นธรรมดา หยางเจียหลงไม่สบอารมณ์เอาเสียเลย อ๋อ ตายามีวาสนาจริงๆ มีหน้าท่าทีของท่านพ่อจึงเปลี่ยนไป ท่าทางต่อไปเขาต้องดีต่อต้ายาเสียแล้ว เถียนโหยกุ้ยล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วก็อุ้มเทียนหุยขึ้น มุ่งหน้าไปกินมื้อเช้าที่ห้องโถงทันที เมื่อใกล้ถึงห้องโถงหยางเจียหลงก็หยุดลง ท่านพี่ ข้าไปดูในครัวสักหน่อยดีกว่า เผื่อพี่ใหญ่มีอะไรให้ช่วย ท่านกับฮุยเอ๋อไปกินก่อนเถอะเจ้าค่ะ นางไม่กล้าสู้หน้าต้ายา มอเสี่ยวมอกำลังกินอย่างอร็ดอร่อย พอเห็นโหยกุ้ยกับเทียนหุยเดินมาจึงเอ่ยทักทาย ท่านพ่อ น้องชาย เทียนหุยกรอกตาชี้หน้ามอเสี่ยวมอ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาร่วมโต๊ะกินข้าว อุยเอ๋อเถียนหลี่เจิ้งเอ่ยปราม ท่านปู่ไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะ น้องยังเด็กอย่าถือสา มอเสี่ยวมอไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเด็กอายุแค่หกขวบ แววตาเถียนโหยกก็เป็นประกาย ตายารู้จักกับคุณชายน้อยสกุลวาง ก็พูดจาเป็นแล้วหรือ ดูนางเป็นมิตร ท่าทางไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่มีถูกกับฮุยเอ๋อ เถียนหลี่เจิ้งเริ่มสั่งสอนเทียนหุยว่า ฮุยเอ๋อ ตายาเป็นพี่แท้ๆของเจ้า ต่อไปห้ามไร้มารยาทกับพี่เจ้าอีก รีบเรียกพี่หลินเร็วเข้า หลิน ท่านพ่อตั้งชื่อให้ต้ายาแล้วหรือ ท่าทางเรื่องราวระหว่างต้ายากับคุณชายหวังจะมีความสำเร็จสูง ท่านพ่อช่างหูตาดีจริงเชียว จึงได้สานสัมพันธ์กับหวังจานซื่อ ตำแหน่งถิงจ้างคงไม่พ้นท่านพ่อเขาเป็นแน่ เขาต้องแสดงความยินดีกับท่านพ่อเสียแล้ว ข้าไม่เรียก เทียนหุยปฏิเสธหน้าบึ้ง ไปสิ เถียนหยกกุ้ยผลักเทียนฮุยเย่เด็กคนนี้ไม่รู้ความแบบนี้ หากต้าอย่าได้แต่งงานกับคุณชายหวางเท่ากับว่าเกี่ยงนองเป็นญาติกับใต้เท้าเจ้าเมือง มีความสัมพันธ์เช่นนี้ วันหน้าฮุยเอ๋อก็พลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วย เทียนฮุยเห็นท่านพ่อเองก็ต้องการให้เขาเรียก ช่วยไม่ได้เทียนฮุยก็ทำแค่จำใจ เดินเข้าไปหาม่อเสี่ยวม่อ เอ่ยปากอย่างยากเย็นว่า พี่หลิน น้องพี่ ม่อเสี่ยวม่อล้วงเงินยี่สิบบนออกจากกระเป๋าอย่างใจใหญ่ ยื่นให้เทียนฮุย ให้เจ้าเก็บไว้ซื้อของกิน ขอบคุณพี่หลิน ขอแค่มีเงิน อย่าว่าแต่พี่สาวเลย ให้เรียกเทียนหุยเรียกแม่ก็ยอม เทียนโยกุ้ยยิ้มให้พ่อของเขา ดูเด็กสองคนนี้สิ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้ากันได้ดีอีกแล้ว เถียนหลี่เจิ้งทำหน้าบึ้งตึง เมื่อคืนเขาตรวจการบ้านของเทียนฮุย ตำราทั้งหลายและไม่มีเล่มไหนที่ท่องได้ เด็กคนนี้พอเห็นเงินท่าทางตาลุกวาวนั่น เจ้าเล่ห์ไม่เบา ดูท่าสกุลเถียน พึ่งพาเทียนหุยให้สืบสกุลไม่ได้แล้วใหญ่เท่าเถียนพูดถูก ควรหาอนุเพิ่มให้หยกกุยอีกสักคน เพียงแต่ตำแหน่งภรรยาที่ถูกต้องตามประเพณีของไปซูฉิน ใช่ว่าจะแตะต้องได้ตามใจชอบ มีหนำซ้ำเขายังเป็นผู้ใหญ่บ้าน และกำลังแย่งตำแหน่งถิงจ้างอีกด้วย จะปล่อยให้เรื่องในบ้านวุ่นวายไปไม่ได้ ซ้ำร้ายยามนี้ต้ายาจับได้ว่าเขาคบชู้ จะหาเมียใหม่ให้หยกกุยได้อย่างไร หากจะหาก็ต้องให้อีกหลายคนช่วยคลอดหลานชายหลายๆคน เพื่อสืบทอดสกุลเถียน พอมีหลานชายเยอะก็ต้องมีสักคนที่พึ่งพาได้ สกุลเถียนจะขาดการสืบทอดไม่ได้ อย่างเจียหลงมุดเข้าห้องครัวด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เมื่อเห็นไปซูฉินกำลังแช่ข้าวที่จะกินในมื้อกลางวัน นางก็เบะปากพูดหน้าเบี้ยวถามว่า พี่ใหญ่ มีอะไรให้ข้าช่วยไหม ทันทีที่เสียงดังขึ้นด้านหลัง ไปซูฉินก็สะดุ้งโหยง แต่ก็ดึงสติกลับมาได้ เห็นทันทีว่าเป็นอย่างเจียหลงก็ส่งยิ้มอ่อน น้องรองจะมาได้เช่นใด ข้าจัดการเรียบร้อยหมดแล้ว จะไปกินข้าวที่ห้องโถงเถิด ทางนี้ไม่มีอะไรให้ช่วย แน่นอนว่านางต้องไปกินข้าว แต่ลูกสาวหน้าชังของเจ้าอยู่ด้วยไม่ใช่หรือ นางกล้าสู้หน้าที่ไหนกัน อย่างเจียหลงอึดอัดยิ่งนัก เมื่อนึกถึงเมื่อคืนที่โดนต้ายาจับได้คาหนังคาเขา นางมีกระทั่งความคิดอยากจะฆ่าให้ตาย แต่นางเด็กนั่นเคราะห์ดีติดสนิทกับสกุลหวาง ซ้ำยังพับนกกระเรียนอะไรนั่นให้คุณชายหวาง อยากจะขอร้องให้ท่านพ่อลงมือก็ทำไม่ได้ ที่นี่มีของกินไหม ข้าต้องการกินในครัว ไปซูฉินตกใจ ทำไมหยางเจียหลงจึงอยากกินข้าวในครัว เมื่อก่อนนางใช้เหตุผลว่าตนเป็นลูกชายให้สกุลเถียน จึงนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะกับคนในตระกูลมาตลอด วันนี้นางเป็นอย่างไรไป ไม่ ไม่มีแล้ว ยกไปห้องโถงหมดแล้ว ไปซูฉินกระวนกระวายใจ กลัวว่าหยางเจียหลงจะเข้ามาตรวจดู นางเก็บเตาเซียวเหมียวสองถ้วย เอาให้ตนเองกับเต้ยยา นางไม่มีสิทธิ์ร่วมโต๊ะกินข้าว ทำได้แค่เก็บไว้กลับไปกินที่ห้องตนเองภายหลัง ไม่มีก็ช่าง เช่นนั้นข้ากลับไปดูท่านแม่ ความเครียดแค้นในใจของหยางเจียหลงไม่มีที่ระบาย ทำได้แค่กล้ำกลืนฝืนทน มองท่านพ่อมอบสิทธิการดูแลห้องครัวของตระกูลให้แก่ไปซูฉินตาระห้อย แต่ก็มิกล้าปริปาก ฮะไปซูฉินรู้สึกว่าตนกินปูนร้อนท้อง จึงไม่ได้พูดอะไรมาก แต่แต่รับปากส่งๆไป อย่างเจียหลงเห็นท่าทางไปซูฉินหวาดกลัวตนมาก ไฟโทสะในใจก็ยิ่งลุกโชน หญิงอ่อนแอเช่นไปซูฉิน อยากจะบีบให้ตาย ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตน แต่นางกลับเคราะห์ดีมีลูกสาวที่ร้ายกาจผูกมิตรกับสกุลหวังไม่พอ เรื่องของนางกับท่านพ่อยังถูกนางจับได้ทำลายแผนการของนางโดยสิ้นเชิง น่าโมโหจริงๆ พอหยางเจียหลงออกไปแล้ว ไปซูฉินไม่กล้ายกเตาเสี่ยวเหมียวสองถ้วยกลับห้องตนเอง นางกลัวว่าจะเจอกับท่านแม่เข้า รอต้ายากินเสร็จค่อยยกไปก็แล้วกัน มอเสี่ยวมอกินจนจะอิ่มแล้ว ยังไม่เห็นท่านแม่เข้ามากินมื้อเช้าที่ห้องโถง เถียนหลี่เจิ้งก็ไม่เอ่ยถาม จึงคิดว่าแม้เถียนหลี่เจิ้งจะยกห้องครัวให้แม่ของนาง แต่ไม่ได้แปลว่าท่านแม่จะมีสิทธิ์ร่วมโต๊ะกินข้าว เมื่อคิดได้เช่นนี้ม่อเสี่ยวม่อจึงรีบสูบเส้นเตาเสี่ยวเหมียวในถ้วยเสร็จโดยไว จากนั้นก็พูดกับเถียนหลี่เจิ้งว่า ท่านปู่ข้าอิ่มแล้วเจ้าค่ะ ขอลุกก่อน ท่านปู่ท่านพ่อน้องชายตามสบาย หลินเอ๋อช่างมีมารยาทเสียจริง กินเสร็จแล้วก็ไปเล่นเถิด แต่อย่าลืมเรื่องที่เจ้ารับปาก จะพับนกกระเด็นให้คุณชายหวัง อย่าเล่นจนลืม เถียนหลี่เจิ้งยิ้มแก้เก้อด้วยความเอ็นดู พลางเตือนเรื่องที่ม่อเสี่ยวม่อต้องทำ ไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะ ข้าไม่ลืมแน่นอน เรื่องพับนกกระเรียนไม่รีบเสียหน่อย ยิ่งนางพับช้ามากเท่าใด ก็ยิ่งมีผลต่อนางมากเท่านั้น เมื่อจับได้ว่าเถียนหลี่เจิ้งคบชู้ เขาต้องเกลียดนางเข้ากระดูกดำแน่นอน หากนางไม่มีคุณชายหวังหนุนหลังแล้วก็เถียนหลี่เจิ้งอาจสังหารนางก็เป็นได้ แต่ม่อเสี่ยวม่อคนนี้ไม่ใช่คนโง่ หากไม่มั่นใจว่าจะโน้มน้าวคุณชายหวังได้ นางจะกล้าไปจับเลิกคบชู้ของเถียนหลี่เจิ้งหรือ มอเสี่ยวม่อแค่คิดก็อยากจะขำ เห็นเถียนหลี่เจิ้งกับหยางเจียหลงเกลียดนางเข้าไส้ แต่กลับไม่กล้ากำจัดนาง มันช่างสะใจเสียจริง มอเสี่ยวม่อเพิ่งออกจากห้องโถง ก็ได้ยินเถียนหลี่เจิ้งบอกเถียนโหยกุ้ย โหยกุ้ย อินสู้ก็ตายแล้ว เจียหลงก็ตั้งท้องอีกไม่ได้ อายุของซูฉินก็ไม่น้อยแล้ว ข้ากับแม่เจ้าหารือกันว่า จะหาเมียให้เจ้าอีกสักคน เจ้าว่าเช่นไร เถียนโหยกุ้ยปรารถนายิ่งนัก เรื่องนี้ข้าย่อมฟังท่านพ่อกับท่านแม่อยู่แล้วขอรับ คิดจะหาเมียให้เถียนโหยกุ้ยอีกแล้ว มอเสี่ยวมอสยะยิ้ม หญิงที่ดีปานแม่สามของนาง ถูกสกุลเถียนทำร้ายจนตาย สกุลเถียนยังทำชั่วไม่พออีกหรือ ไม่ได้การแล้วนางจะปล่อยให้สกุลเถียน สร้างหายนะให้หญิงฐานะยากจน ด้วยการเอาเงินฟาดหัวอีกไม่ได้เด็ดขาด มอเสี่ยวมอเดินเข้าห้องครัว เป็นแม่ของนางกำลังนั่งเหม่อหน้าเตาไฟจึงถามว่า ท่านแม่ ทำไมยังนั่งอยู่ตรงนี้ กินหรือยังเจ้าคะ ยยังเลย ไปซูฉินตื่นจากภวังค์ว่าแล้วว่าท่านต้องไม่ได้กิน เมื่อเผชิญหน้ากับความซื่อตรง ขยันหมั่นเพียรแม่ของนาง มอเสี่ยวมอก็ส่ายหน้าอย่างละอายใจ เช่นนั้นท่านรอก่อน ข้าจะไปตักเตาเสี่ยวเหมียนมาให้เอง มีอย่างที่ไหน ทำอาหารแต่ไม่เก็บเอาไว้ให้ตนเอง ตายะ ไปซูฉินดึงมือม่อเสี่ยวม่อไว้กระซิบกระซาบ ไม่ต้องไปตักแล้ว ข้าเก็บของตนเองกับเอ้ยยาไว้แล้ว แต่ นางไม่กล้ายกกลับห้อง อยู่ไหนเจ้าคะทันใดนั้นนางก็รู้สึกเหมือนตนถูกตบหน้าดังเพี้ยท่านแม่ก็มีไหวพริบอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ไปซูชิน ยกเตาเสี่ยวเหมียนสองถ้วยที่ซ่อนเอาไว้ออกมา ยังมีไอลอยขึ้นจากถ้วย แต่เส้นแทบจะจับตัวกันเป็นก้อนแล้ว แค่นี้เองหรือมอเสี่ยวม่อขมวดคิ้ว ท่านแม่ มอเสี่ยวม่อไม่รู้จะพูดอะไรกับท่านแม่ของนางแล้ว ถ้วยแค่นี้กินอิ่มที่ไหนกัน แม่ของนางซื่อตรงเกินไปแล้ว ท่านแม่รอเดี๋ยวเดียวข้าไปยกมาจากห้องโถงให้อีกสักถ้วย คอยกลับไปพร้อมท่าน ไม่ไม่ต้องแล้ว ไปซูฉินรู้ดีว่าน้อยไป แต่นางไม่กล้าเก็บมากกว่านี้ตั้งแต่นางอยู่ในสกุลเถียน นี่เป็นครั้งแรกที่นางเข้าครัว เกรงว่าเก็บมากไป หากพวกเขาไม่พอกิน ต้องคิดว่านางเอบเก็บของกินเอาไว้เป็นแน่ มาหาเรื่องนางจะทำเช่นใด นางจึงทำได้แค่เก็บเอาไว้ให้ตนเองกับเอ้ยยาแค่สองถ้วยเล็กๆ ต่อให้ถูกจับได้ ท่านพ่อก็คงไม่ถึงขั้นด่าทอ มอเสี่ยวมอกลับมาเร็วไวพร้อมกับถ้วยใบใหญ่ ไม่รู้ทำไมตั้งแต่ทะลุมิติมายังยุคโบราณ มอเสี่ยวมอมีความสามารถในการกินของ เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ตอนอยู่ในยุคปัจจุบัน กินแค่ถ้วยเล็กยังกลัวอ้วน แต่เวลานี้สองถ้วยใหญ่ลงท้อง ผ่านไปไม่ถึงครึ่งวันท้องก็ร้องแล้ว กระเพาะช่างย่อยไวเสียจริง แต่ก็เข้าใจได้ว่ายุคปัจจุบันชีวิตสะดวกสบาย เพื่อเพิ่มความเร็วในการย่อย เพื่อเพิ่มความเร็วในการย่อย ผู้คนยังไปออกกำลังกายตามสวนสาธารณะเป็นการเฉพาะ แต่สมัยโบราณไม่ต้องไปออกกำลังกายให้เสียเวลา แค่ขี่ม้าออกจากบ้าน ก็สะเทือนจนต้องรีบใช้มือออกแรงจับบังเหียนแล้ว เพราะเกรงว่าม้าจะตกใจจนออกวิ่ง และทำให้เจ้าของตก ชีวิตตื่นเต้นเช่นนี้ อาหารย่อยช้าก็แปลกแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ช่วงที่ร่างกายนางเจริญเติบโตไวที่สุด หากไม่กินถ้วยใหญ่ ไม่มีทางอิ่มท้องเด็ดขาด ซ้ำร้ายคนที่ทำงานหนักเช่นแม่ของนาง ถ้วยเล็กจะอิ่มได้เช่นไร ท่านแม่เรากลับห้องกันเถอะเจ้าค่ะ มอเสี่ยวม่อยกเตาเสี่ยวเหมียนถ้วยใหญ่ ครั้นจะเข้าไปก็ตะโกนเรียกประตู อืม มาแล้ว ไปซูฉินรีบกุลีกุจอ เมื่อเห็นถ้วยใหญ่ของหม้อเสี่ยวหม้อ ขนาดใหญ่เท่ากะละมังก็พูดอย่างตกใจ จะเอามาเยอะแบบนี้ เดี๋ยวปู่กับย่าเจ้าก็กินไม่พอ ท่านปู่อิ่มแล้ว ท่านย่าบาดเจ็บไม่ต้องการอาหาร ตักมาเยอะๆจะได้ไม่ต้องทิ้งขว้าง ยามที่หม้อเสี่ยวหม้อตักใส่ถ้วยใหญ่ สีหน้าของเถียนหลี่เจิ้งแย่ถึงขีดสุด แต่แย่แล้วมีประโยชน์อะไร เขากล้าต่อว่าหรือ อย่าเอ๋อ ต่อไปหากเจอท่านย่า เจ้าก็ยอมให้สักหน่อย ยามที่ต้ายาผลักท่านแม่นางก็อยู่ด้วยเช่นกัน แม้นางจะเกลียดท่านแม่เหมือนกัน แต่ต้ายาลงมือแบบนี้ถึงอย่างไรก็ต้องเกิดปัญหา ยังดีที่วันนี้ท่านพ่อตามใจต้ายา หากไม่เช่นนั้นต้ายาไม่ตายหรอกหรือ ข้ารู้แล้วท่านแม่ มอเสี่ยวมอฟังไม่เข้าหูเลยสักนิด นางจะกลัวยายแก่ผู้นั้นไปทำไม อย่าว่าแต่ยายแก่เถียนสู้ตนไม่ได้เลย ในยามนี้นางมีท่านปู่คอยหนุนหลัง ทำยายเฒ่าเถียนตายคามือได้โดยไม่มีปัญหาเชื่อไหมล่ะ ไปกันเถิด คิดว่าเอ้ยาคงตื่นแล้ว น่าจะหิวแล้ว เมื่อนึกถึงท่าทางตะกะของเอ้ยา มอเสี่ยวมอก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เดินออกจากห้องครัว ต้องผ่านหน้าห้องของยายเฒ่าเถียน ยายเฒ่าชั่วช้ายิ่งนัก มอเสี่ยวมอพาแม่ของนางเดินผ่านห้องยายเฒ่าเถียนอย่างสง่าผ่าเผย แต่ไปสู่ฉินกลับตกใจจนเหงื่อท่วมตัว ด้วยเกรงว่าท่านแม่จะพุ่งออกมา ยายเฒ่าเถียนอยู่ในห้องกำลังสั่งสอนหยางเจียหลง สักสายว่านางกับโหยกุ้ยกลับมาแล้วยังไม่ช่วยนางพูดเสริม แต่กลับทำท่าทางเหมือนตั้งใจปกป้องนางเด็กคนนั้น เจ้ารับฮุยเอ๋อกลับมา พอตกลงกับข้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจะจัดการนางแพทย์สยากับหญิงชั้นต่ำคนนั้น แต่เจ้าห้ามไม่ให้ฮุยเอ๋อพูด เจ้าหมายความเช่นไร เจ้าถูกนางเด็กคนนั้นซื้อตัวไปตั้งแต่ตอนไหน หรือเห็นท่านพี่ดีกับเด็กคนนั้นเจ้าเลยเอาด้วย ยายเฒ่าเถียนโมโห จนตบตีหยางเจียหลง มีใจมองม่อเสี่ยวม่อกับไปซูฉีที่เดินผ่านประตูห้องเสียที่ไหน ท่านแม่ ข้า หยางเจียหลงแก้ตัวไม่พ้นข้อหา ไม่รู้จะทำเช่นใด ให้ท่านแม่อารมณ์เย็นลง ข้าข้าก็ต้องการให้พวกมันตาย แต่ แต่อะไร ข้าว่าเจ้าก็นกสองหัว เหยียบเรือสองแคมใหญ่เท่าเถียนโมโหจนหน้าอกกระเพื่อม ชี้หน้าหยางเจียหลงพังออกคำสั่งเด็ดขาด หากเจ้าไม่จัดการนางเด็กคนนั้นให้ข้า ต่อไปเจ้าอยู่ในสกุลเถียนยังไม่เป็นสุขแน่ แต่หยางเจียหลงเบนหน้าหนียังลำบากใจ เมื่อเห็นม่อเสี่ยวมอกับไปซูฉินกำลังยกของกินผ่านไปพอดี จึงคิดแผนการขึ้นมาได้ทันที ท่านแม่ ท่านก็อย่าโมโหเลยเจ้าค่ะ ท่านยังเจ็บอยู่ หมอบอกให้ท่านพักผ่อนไม่ใช่หรือ ข้ายกของกินมาให้ดีหรือไม่ ข้าโมโหจนอิ่มท้องแล้ว ไม่มีอารมณ์จะกินข้าวใหญ่เท่าเถียนสะบัดมือหยางเจียหลงเกือบจะล้มกระแทกกับขาเก้าอี้ หยางเจียหลงตะเกียกตะกายลุกขึ้นอย่างยากเย็น ไม่ถือโทษท่านแม่แต่อย่างใด วันนี้ท่านแม่ถูกข่มเหงรังแกแบบนี้ ถูกไปซูชิงกับต้ายาเอารัดเอาเปรียบ ไม่โกรธสิแปลก ท่านแม่ฟังข้าก่อน แผนการของเราข้าใคร่ครวญดูแล้ว มันไม่ได้ผล ท่านพ่อคิดแต่จะประจบสกุลหวาง สามกุลชายหวางยังชอบนางเด็กบ้านั่นขนาดนั้น แต่ให้พวกเราใช้ประโยชน์จากฮุยเอ๋อ ก็ใช่ว่าท่านพี่จะจัดการนางเด็กนั่นเสียเมื่อไหร่กัน มีท่านพ่อคอยคุ้มครองอยู่ สู้เราเปลี่ยนเป็นแผนการอื่นก็ได้ผลเหมือนกัน แผนการอะไร ใหญ่เท่าเถียนไม่ได้ยินว่ามีแผนการอื่น ก็มีกำลังวังชาขึ้นมาทันใด คำพูดของหยางเจียหลงก็ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผล นั่นสิต่อให้โหยกกุ้ยตบตีไปซูชิน นางเด็กคนนั้นก็ปีเข้าไปปกป้อง ฮุยเอ๋อฉวยโอกาสยั่วยุ เด็กนั้นก็ลงมือกับฮุยเอ๋อ พอโหยกกุ้ยมีน้ำโหก็อาจจะลงมือ แต่ท่านพี่ก็ต้องออกปากห้ามโหยกกุ้ย จัดการพวกนางไม่ได้อยู่ดี ยามนี้ท่านพี่ต้องการใช้นางเด็กคนนั้นประจบสกุลหวาง ตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง มีโอกาสให้หยางเจียหลงคิดหาวิธีล่อลวงท่านพี่ออกไปที่ไหนกัน แผนการช่างชวนสับสนยิ่งนัก เมื่อก่อนไม่เคยเห็นท่านพี่ตื่นแต่เช้าเช่นนี้มาก่อน ท่านแม่ ยามนี้ไปสู่หินดูแลครัวในบ้านไม่ใช่หรือ แค่พวกเรา หยางเจียหลงโน้มตัวกระซิบข้างหูยายเท่าเถียน ยายเท่าเถียนยิ่งฟังก็ยิ่งลิงโลด ตบเข่าฉะและพูดว่า ดี ใช้วิธีนี้แหละ ตอนนี้เราไปกินมื้อเช้าที่ห้องโถงกัน ได้ข้าพยุงท่านเองเจ้าค่ะ อย่างเจียหลงเห็นท่าทีของท่านแม่ดีขึ้น จึงถอนหายใจอย่างโล่งอก นางเองก็ลำบากใจทางท่านพ่อกับสามีไม่มีคนไหนเลยที่นางต่อก่อนด้วยได้ มีแต่ต้องคิดหาวิธีปลอบให้พวกเขาดีใจ มีฉะนั้นหากนางพลาดเพียงนิด สกุลเถียนจะไม่ฆ่านางหรืออย่างไร อยากให้เทียนหุยรีบเติบใหญ่ ดูแลสกุลเถียนโดยเร็วพลันเสียจริง ชีวิตขมขื่นที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดของนาง จะได้จบสิ้นเสียที
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ